บ่มีดอกเสียเลย บ่มีดอกเน่าดอกเสียเลย
สวัสดีครับพี่น้อง คันว่าตาหน่อยไปเก็บมาพี่น้องก็อาจสิบ่เชื่อเนาะ อืม อันนี้แพรวา ซื้อมาพี่น้องจั่งสิเชื่อเนาะ ถ้าตาหน่อยไปเก็บมาพี่น้องคงสิบ่เชื่อดอก อืม
พี่น้องบ่มีดอกเสียบ่มีดอกเน่าเลย
ครับผม เก็บมามีแต่ดอกงามๆครับผม พี่น้องคงสิบ่เชื่อดอก เห็ดเผิ่งทามพี่น้อง
เก็บเอานี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ
เห็ด เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าครับผม เห็ดตับเต่านี่มันปลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง
ปลูกบ่ได้มันออกนำทาง
อืม มันออกนำทาม
แต่เอาถ้าเอาเชื้อมันไปจั่งซี้ก็สิอาจสิขึ้นอยู่
อาจสิขึ้นบ่ แต่ว่ามันต้องมีพื้นดินที่ชุ่ม
อืม
พื้นดินเหนียว พื้นดินชุ่มแหม
อืม
อืม มันเกิดนำ
มันเกิดนำดินเหนียวนี่ อันนี้
เอ่อ ตะลิงชี ตะลิงชี ตะลิงยั่งเนี่ย
นี่พี่น้อง
น้ำปลา นี่
ดอกงามงาม
ดอกงามงาม ดอกตุ้มตูมนี่
ดอกส่ำนี้แหละเนี่ยงาม
ตาหน่อยมักกินดอกซ้ำนี่ ดอกน้อยๆนี่ครับผมครับต้มไว้
ต้มไว้สิต้มไว้
ไว้แกงกรุบกรุบดีครับผม
แกงใส่ผักติ้วพี่น้องแซ่บ
อืมแกงใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่หอมหอม
เป็นหยังคือมักติ
อืม
มัน อั่น อั่น มันกินแล้วมัน มันยำดังกรุบกรุบกรุบมันอืม
มัน เออมันพลอย มันกรึบกรึบดี
ย่ามักมักเดะนี่
อืม กะนี่ล่ะ
ย่ามักกิน
บ่ได้ไปเก็บดอก
แกงเห็ดเผิ้ง เพิ่นไปเก็บ
เพิ่นไปเก็บ แล้วเพิ่นเอามาให้
เจ้าของ เจ้าของบ่รู้ดอกป่ามัน
อืม
เจ้าของบ่รู้
กะยังว่า ถ้าสิว่าตาหน่อยไปเก็บพี่น้องคงสิบ่เชื่อดอก อืม เพราะว่าไปซ่อมปั๊มน้ำบ่ทันแล้วอยู่ เมียได้เห็ดมา เพิ่นเอามาส่ง นี่
งามงามพี่น้องจ๋า เพชรสะออน สะออนเห็ด
อืม สะออนเห็ด
สะออนหลาย
ครับผมเป็น
สิอั่นสิ
เป็นที่เห็ดที่ตาหน่อยมัก เห็ดปวกตาหน่อยยังบ่มักเดะ
อื้อ เห็ดปวกข้อยบ่มัก ข้อยว่ามัน
อืม
ข้อยว่ามันจืดจืดแหม
เห็ดปวกตาหน่อยยังบ่มักเท่าเห็ดอันนี้เดะเห็ดอันนี้ตาหน่อยมักที่สุดเลย
เห็ด นี่ ต้มไว้ ต้มแล้วก็ใส่ อั่น ถ้าบ่นั่นก็ใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วยามสิแกงก็มาละลายแกง
อืม ใส่ถุง
แม่น
ใส่ถุงใส่นั่นโอ้ย
แม่น
ผักปังกำลังงามพอดีพี่น้อง
แต่ว่าน้ำ น้ำมันอย่าเอาถิ้มเด้อพี่น้องเด้อ น้ำที่เราต้ม
ถ้าเอาน้ำทิ่ม
ถ้าเอาน้ำถิ้มน่ะคือ คือเบิดเลยเห็ดนี่
อืม บ่แซ่บเลย
เออ น้ำที่ต้มน่ะเราก็ตักใส่กันนั่นแหละ บ่ต้องเอาถิ้ม
ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจพี่น้องก็เอาข้าวใส่ก็ได้แต่ว่าเห็ดตับเต่านี่มัน
แม่น
มันง่าย
มันเป็นเห็ดเดียวกัน เห็ดล้วน
เออ มัน
เห็ดล้วนมันบ่มีพิษดอก
อืม มัน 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 มันคือกันแหม
แม่นมันบ่แม่นหลายสี
อืม อืมบ่ คือจั่งเห็ดก่อ เห็ดไค เห็ดพวกนั้นมัน
อืม
ลางเที่ยมัน
มันอันนั้นตั่วมัน
มันหลายอย่าง
เราบ่รู้ว่าอันใดเมาบ่เมาหั้นน่ะ คือจั่งเห็ดน่ะเมาแท้
อืม
อือ เมาแท้แท้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดที่ตาหน่อยปลูกไว้ นี่ เห็ด แต่ว่าสิกินได้บ่ อันนี้ นี่นี่ว่า คุณพ่อเก็บเห็ดเก็บเห็ดว่าซั่นคุณพ่อเก็บเห็ดเลยว่าซั่น เนี่ยอันนี้เห็ดกินบ่ได้เด้อพี่น้อง พี่น้องจะกินเด้อเนี่ย กินบ่ได้เด้อเขาเอิ้นว่าเห็ด เห็ดเมาเห็ด เห็ดขี้ควายเห็ดเมาแหมพี่น้อง พี่น้องเห็นทางใดก็อย่าเก็บกินเด้อ เดี๋ยวสิว่าตาหน่อยบ่เตียนเด้อ เนี่ยถ้าเห็ดจั่งซี้ กินได้ครับผม
นี่อันนี้เราเราเอามันไปไปปลูกไปอันฝังไว้มันสิขึ้นบ่
บ่ขึ้นครับผม เพราะว่ามันพื้นดินเฮามันบ่ซุ่มบ่ส่ำ
อืม
อือฮอดหน้าแล้งเชื้อมันก็ตายหมดล่ะแม่
ต้องอบอบติ
อืม พี่น้อง ถ้าถิ้มไว้จั่งซี้ มันมีโอกาส มันมีโอกาสหาย เนาะ
หึ
มันมีโอกาสเสียครับผมมันมีโอกาส อืมหายแหมเราก็ต้องมาตัดตีนออกก่อน
หายยังไง
คันซั้นมันสิย่างหนี อืม คันซั้นมันสิย่างหนีเด้อตัดตีนออก ไปเตรียม แกง อืม ต้ม
ล้างก่อน
อืมล้างเอาขี้ดินขี้โคลนออกก่อน ครับ
อืม คือสิเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะ
อืมหายากสิตาย
ตาสะออน
ข้อยเคยไปหาอยู่ แต่ก่อน เลิกโรงเรียนมาไปหา แต่สมัยแต่กี้ก็แพงอยู่เดะแม่
อืม
กิโลละห้าสิบหกสิบบาทสมัยข้อยเป็นเด็กน้อยน้อยน้อยพู้น
แต่กี้ก็ห้าสิบหกสิบก็ว่าแพงเดะ
อืมซุมื้อเป็น ร้อยแม่นบ่แม่กิโลละจักบาท
โอ้ยถุงละสองร้อยสามร้อย
โอ้ ส่ำเนื้อวัวพู้นแหล้วติ
อืม
อืม
อาจสิแพงกว่าพู้นแหล้วห่างเจ้า
อันนี้พี่น้อง
เห็นบ่เจ้าจำได้บ่อั่นที่อั่นอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่นมาขายมื้อนั้นน่ะที่ว่ากิโลสามร้อย
เออ เออ อันนี้พี่น้องเพิ่น ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็แบ่งมาให้กินพี่น้อง เพิ่นมีนาทามแหม อืม เพิ่นก็ เข้าไปเกี่ยวยุงเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เก็บมาให้
มีแต่พอดี
ครับมีแต่พอดี
มีแต่แบบส่ำกันเบิดเลย
ก็ เราก็ให้สินน้ำใจเพิ่น สิบบาทซาวบาทพอได้ซื้อยาสูบให้เพิ่นสูบ อืมพอได้เพิ่นซื้อยาเส้นสูบแหม
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดกิโลละสองร้อยสามร้อยให้เพิ่นสิบบาทซาวบาท
อืมพี่น้องกันบ่เป็นหยังครับผม ลางเที่ยก็ให้เหล้ากั๊กหนึ่งขวดกระทิงแดงน้อย อืมก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
บ้านนอกเราเนาะ
อืมเพิ่นเก็บมาฝากพี่น้องซื่อซื่อ เพิ่นบ่ได้คิดอิหยังดอก
<laughs>
เราก็ให้ค่ายาสูบเพิ่นสิบบาท ซื้อยาเส้นกับกระดาษ อ่า แต่ว่าตาหน่อยเลิกยาสูบแล้วครับผม เพราะว่านี่นี่บอกให้เลิกครับผม คุณครูสั่งมาว่าบอกพ่อเลิกบุหรี่นะว่าซั่น
มันจะเป็นมะเร็ง
พ่อใครสงสัยคุณครูถามว่า
คุณครูสอน
คุณครูสงสัยคุณครูว่าพ่อใครดูดบุหรี่เนาะ
อืม
แม่นบ่แม่
แม่น
เพิ่นก็สิว่าพ่อหนูดูดบุหรี่
อืม ครูก็เลยบอกว่านี่นี่ไปบอกพ่อนะห้ามดูดบุหรี่
อืม
เพราะว่ามันมีสารก่อมะเร็ง
มันจะมีมะเร็ง
เพิ่นก็ว่ามันจะเป็นมะเร็งอยู่ในนี้ซั่นเพิ่นบอกพ่อเพิ่น
อืม แต่หน่อยก็เลย เอ้าบ่ก็เซาเลยเซามาได้มื้อหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องก็บ่คิดอยากเดะล่ะ ถ้ามันหงุดหงิดก็หากิจกรรมเฮ็ด
จั่งไปกรอกน้ำบ่ขึ้นจั่งซี้ติ
ยังไปกรอกน้ำแพรว่าเสือกไปเร่งอีกบัดนี้เสือกไปแฮ่งกรอกบ่ขึ้นแฮ่งไปกดดันบัดนี้
ข้อยก็ว่าเจ้าหายไปไส ข้อยคือ เอ
แฮ่งกดแฮ่งเฮ็ดบ่ขึ้นแฮ่งไปกดดันเราเดะ
๊ ซีเรียสไปอีกติ
เออ
บ่ ข้อยว่าเจ้าไปโดน เจ้าไปไส ข้อยย้านไฟช็อตเจ้า
พันเพิ่นไปไปเฮ็ดไปเฮ็ด เอ้าตาหน่อยสอนกับมือเดะแต่ว่าน้ำมันก็เนาะมันแห้ง
เฮ็ดเวลายามผัวบ่อยู่จั่งซี้แหม
ไดมัน
ไดมันเฒ่า
ไดมันเฒ่าแล้ว มันบ่มีกำลัง เที่ยแรกแรกมันไหลส่ำนั้นล่ะบัดนี้มันก็ค่อยลดลงลิมิตลงแหมน้ำ เอ้า เปิดไว้บ่ทันเต็มนั่น
นั่นล่ะเปิดตอนนี้มื้อแลง
อืม มื้อแลงพู้นล่ะ แต่ว่าพี่น้องถามว่าเปลืองไฟบ่
เดี๋ยว
มันก็เปลืองแหล้วเพราะว่ามันใช้ไดเราบ่เปิดเราก็บ่มีน้ำ
แม่น เราเปิดเราก็บ่มีน้ำกิน
อืม
น้ำ น้ำใช้ น้ำกิน
น้ำใช้
บ่แม่นน้ำกิน
อืม
น้ำใช้แหมพี่น้อง
น้ำอาบน้ำ
ก็จำเป็น
อุจจาระปัสสาวะเนาะก็ธรรมดา อ่ะโอเคไปแค่ว่าก็สิล้างเห็ดล้างเห็ดล้างขอเห็นบ่ดอกงามๆตุ้มๆพี่น้อง
นี่เดี๋ยว ข้อยสิลองไปฝังไว้
โอ้ย เอาไปเอาตีนมันเนี่ยไปเทไว้เทไว้หม้องชุ่มๆที่มันชุ่มตลอดเด้แต่ว่าดินมันต้องเป็นตมเด้แม่อืมดินทามมันเป็นตมแหมมันจั่งเกิด
มันคือดินเหนียว
แต่ว่าข้อยก็บ่เออข้อยก็บ่รู้มันคือกันเดะแต่ว่าข้อยบ่เคยเห็นเขาเจ้าปลูกสำเร็จจักเที่ยเลยคือจั่งเห็ดเผิ้งจั่งซี้เอ๊ยคือจั่งเห็ดปวกจั่งซี้ล่ะเห็ดปวกก็ปลูกบ่ได้บ่แม่นบ่แม่
มีแต่เห็ดระโงกปลูกได้
ติ
ที่มันเป็นเสี้ยอยู่ในป่ายาง
เออติเห็ดระโงกเปิดได้ติ
อืม
เห็ดเฟียงก็ปลูกได้เนาะ
แม่น
เห็ดหอมปลูกได้บ่
ฮะ เห็ดหอมเป็นแนวใด
เห็ดหอมที่เขาเจ้าใส่แกงจืดอิหยังนั่นแหม
แต่เขาเจ้าก็ปลูกบ่แม่น
แม่นบ่
มันสิไปขึ้นนำไส
จักแหล้วขึ้นนำภูเขาขึ้นนำอันนั้นเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือก็ปลูกได้แม่นบ่
แพงเดะเห็ด
เออ
พี่น้องเบิ่งติ มีแต่ดอกงามงามข้อยสะออน ข้อยบ่สะออนหยังดอกข้อย
เห็ดพับเปอร์ ที่แพงที่สุดเห็ดพาเปอร์ นะ
เจ้าสอนคือข่อยบ่จะเฮ็ดหยังเดียวเด้อพ่อ
เห็ดอันนี้ย่างเลยวะ
เฮ็ดหยัง
ย่างเห็ดคือยังบาร์บีคิวนะ เดี๋ยวให้ เวลาฝานแพรว่าสิฝาน ดอกมางามงามสีเหลืองอุ้ยต้อยพุ่นล่ะ เนาะ ไป ไปก่อน
เห็ดจ้าเห็ด
อืม
เห็ดผึ้ง
เห็ดเผิ่ง
ไว้แกงกิน
เฮ็ดแกงให้พี่น้องเมืองมื้ออื่น
จ้า
เนาะ
หาผักติ้วก่อน
ครับผมผักปังก็มีแล้ว โอ้ไปเอาไม้โลดกำลังขึ้นกำลังแตก
โอ้อันใหม่ งามคือหยังของ
ที่
บ้านยายสู อืมเก็บไปฟัง
ไปก็ครับสวัสดีครับ